สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอนในช่วงบ่ายของมื้อวันที่ 6 เดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช 2567 นะคะพี่น้องคะมื้อนี้แอดพาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนมาติดตาม แนวทางนะคะ ในคลิปนี้แอดนำมาให้พ่อแม่พี่น้องได้พิจารณา 2 แนวทางเด้อพี่น้องเด้อมีแนวทางของหนุ่มบางเกลือนะคะหนุ่มบางเกลืองวดที่ผ่านมาเข้า93บนตรงๆนะคะพี่น้องคะเข้า93บนตรงๆมื้อนี้แอดก็เลยได้ติดตามแนวทางของเพิ่นให้นะคะที่จริงแล้วเนี่ยหนุ่มบางเกลือเราโทรหาแอดหลายมื้อแล้วนะคะแต่ว่าแอดมีธุระมื้อนี้ก็เลยได้โทรหากันก็เลยได้แนวทางมาพี่น้องคะ แล้วก็อีกหนึ่งแนวทางนะคะที่แอดนำมาให้พ่อแม่พี่น้องได้พิจารณาค่ะก็คือแนวทาง เลขขันน้ำมนต์นะคะเลขน้ำตาเทียนนะคะพี่น้องคะเป็นตัวเลขของอาจารย์ของปู่อยู่โคราชอีกเทื่อหนึ่งนะคะพ่อแม่พี่น้องคะอาจารย์เพิ่น ก็ได้นำมาฝากนะคะพี่น้องแต่ว่าตัวเลขน้ำตาเทียนของปู่อยู่โคราชเนี่ยก็รอใกล้ๆมือเดี๋ยวสิติดตามอีกเทื่อนึงมื้อนี้ให้พ่อแม่พี่น้องพิจารณาสำหรับแนวทางของ อาจารย์ของปู่อยู่โคราชสกอนนะคะพี่น้องคะเอาเว้ามากกะหลายแล้วนะคะพี่น้องเฮามาติดตามรับชมรับฟังสำหรับแนวทางของหนุ่มบางเกลือนะคะแล้วก็แนวทางของอาจารย์ของปู่อยู่โคราชค่ะว่าสิเป็นตัวเลขตัวใดพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ
สวัสดีครับ
จ้าโอ้ FC ถามหามากๆเลย
มีแนวทางปล่อยครับผม
ได้ค่ะ
อ๋อ FC ก็ถามหากันนะ
ถามค่ะมีคนหนึ่ง
หวยเข้าทุกสองงวดแล้ว
โทรมาทั้งไลน์มา
นะ
FC ท่านหนึ่งทั้งโทรทั้งไลน์
อ๋อครับ
ค่ะ
แล้วก็วันนี้มีแนวทางปล่อยดอนเหมือนเดิมครับผมถูกเหมือนเดิม
ได้ค่ะ
23 ชุดกันเลย
ค่ะ
เดี๋ยวมีตัวเน้นแล้วติ๊กไปด้วยนะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวผมจะบอกไปทีละตัว
ค่ะ
เริ่มเลยนะ3 ตัว3
จ้า
หางนะ
จ้า
3 ตัวบน พร้อมยังครับ
พร้อมค่ะ
163
163ค่ะ
165ครับ
165ค่ะ
แล้วก็169ครับผม
169ค่ะ
2 ตัวครับ
ค่ะ
73
73ค่ะ
23
23ค่ะ
75ตัวเน้น
75ตัวเน้นค่ะ
25ตัวเน้น
25ตัวเน้นค่ะ
72ตัวเน้นก็ไม่เน้นไม่เน้น72
72ไม่เน้นค่ะ
แล้วก็35ตัวเน้น
35ค่ะตัวเน้น
13
13ค่ะ
15ตัวเน้น
15ตัวเน้นค่ะ
แล้วก็95ตัวเน้น
95ตัวเน้นค่ะ
26
26ค่ะ
27
27ค่ะ
20
20ค่ะ
60ตัวเน้นครับ
60ตัวเน้นค่ะ
63ตัวเน้น
63ตัวเน้นค่ะ
65ตัวเน้น
65ตัวเน้นค่ะ
69ตัวเน้นครับ
69ตัวเน้นค่ะ
แล้วก็03
03ค่ะ
05ครับ
05ค่ะ
09
09ค่ะ
76ตัวเน้น
76ตัวเน้นค่ะ
29
29ค่ะ
79
79ค่ะ
และตัวสุดท้าย70ครับ
70ค่ะ
วันนี้โชคดีเหมือนเดิมครับผม
จ้า
ร่ำรวยแน่นอนวันนี้ครับ
จ้าขอบคุณมาก
แถมทุกตัวนะ
จ้า จ้า
ที่เน้นให้10 หางเนี่ยลองดูแล้วกันครับ
ได้ค่ะ
FC ร่ำรวยสุขหวยกันครับผมสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางตัวเลขจากหนุ่มบางเกลือนะคะพี่น้องคะงวดที่ผ่านมานี่ตัวเลขของหนุ่มบางเกลือแล้วเขา93บนตรงๆนะคะพี่น้องคะชุดนี้เป็นตัวเลขชุดบนนะคะพี่น้องคะเป็นตัวเลขชุดบนแต่ว่าบางงวดเนี่ย ชุดนี้นะคะกับมาเขาทั้งบนทั้งล่างนะคะพี่น้องคะแต่ว่างวดที่ผ่านมานี่เขา93บนตรงๆพี่น้องคะมื้อนี้นะคะพิเศษมีตัวเลข3ตัวมาให้พร้อมค่ะตัวเลข3ตัวของหนุ่มบางเกลือค่ะมี163 165 169นะคะพี่น้องคะบัดนี้ตัวเลข2ตัวบน2ตัวบนนะคะพี่น้องคะเน้นบนเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าบางเทื่อก็มาออกล่างจังไดก็ให้พ่อแม่พี่น้องพิจารณาเบิ่งแต่ว่าหนุ่มบางเกลือเล่าว่าเป็นตัวเลขชุดบนนะคะเน้นบนค่ะตัวเลขก็มี73 23 75 25 70 72 35 13 15 95 26 27 20 60 63 65 69 03 05 09 76 29แล้วก็79นะคะพี่น้องคะหนุ่มบางเกลือเล่าเน้นให้10คู่นะคะตัวเน้นก็มี75 25 35 15 95 60 63 65 69กับ76นะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาจังไดก็อย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะแนวทางจากหนุ่มบางเกลือนะคะพี่น้องคะในคลิปนี้ค่ะนอกจากสิมีแนวทางของหนุ่มบางเกลือแล้วนะคะยังมีตัวเลขของ ปู่อยู่โคราชนะคะซึ่งเรานำมาฝากเป็นตัวเลขเทวดานะคะ พี่น้องคะเดี๋ยวไอ้แสงพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งไปพร้อมกันนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะของหนุ่มบางเกลือนะคะพี่น้องคะ พี่น้องคะวันนี้แอร์กสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่ง ตัวเลขน้ำตาเทียนนะคะ เลขน้ำตาเทียนเลขเทวดาตัวเลขชุดนี้เป็นของอาจารย์ของปู่อยู่โคราชนะคะพี่น้องคะเป็นของอาจารย์ของปู่อยู่โคราชมื้อนี้ ปู่เราให้ เลขน้ำตาเทียนของอาจารย์มาสก่อนนะคะส่วนของปู่อยู่โคราชเนี่ยเราว่าใกล้ๆมือนะคะปู่เราจังค่อยสิ ให้แนวทางมานะคะพี่น้องคะมื้อนี้ก็พิจารณา แนวทางของปู่ ของอาจารย์ของปู่อยู่โคราชก่อนเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเป็น อาจารย์ผู้เฒ่าแล้วล่ะค่ะพี่น้องคะ เล่ากับตัวเลขเล่ากับคักคือกันว่าซั่นปู่แล้วว่าปู่อยู่โคราชแล้วว่า เอาพี่น้องให้พิจารณาซอยกันเด้อค่ะเด้อสำหรับ แนวทางขันน้ำมนต์นะคะตัวเลขขันน้ำมนต์ของอาจารย์ของปู่อยู่โคราชนะคะพี่น้องคะแอดก็ขึ้นให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันนะคะพิจารณาเบิ่งว่าสิเป็นตัวใดแต่ว่าปู่อยู่โคราชนะคะเราก็บอกว่าตัวเลข คือจังเลข2เลข6เลข7นะคะคือเลข2เลข6เลข7เป็นตัวเลข3ตัวแต่ว่าถ้าพ่อแม่พี่น้องมีความคิดเห็นที่แตกต่างจากปู่อยู่โคราช แล้วว่าพี่น้องคะอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาบอกแอดพร้อมนะคะพี่น้องคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เห็นมีความคิดเห็นที่แตกต่างนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ มี2มี6มี7เด้อพี่น้องเด้อมี2มี6มี7นะคะสำหรับเลขน้ำตาเทียนของอาจารย์ของปู่อยู่โคราชนะคะพ่อแม่พี่น้องคะจังใดก็ให้พ่อแม่พี่น้องซอยกัน พิจารณาเบิ่งพี่น้องคะตัวเลข ก็มีเข้ามีหลุดนะคะมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดนะคะแล้วก็ชุดนี้ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลพี่น้องคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะพิจารณาซอยกันพ่อแม่พี่น้องเห็นเป็นตัวใด คอมเมนต์เข้ามาบอกพร้อมนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ เอาก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะเด้อสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ มื้อนี้นะคะแอดก็นำแนวทางทั้งสองแนวทางมาให้พ่อแม่พี่น้องได้พิจารณากันนะคะพี่น้องคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าแนวทางของหนุ่มบางเกลือเนี่ยเล่าเน้นชุดบนนะคะเน้นบนงวดที่ผ่านมากับเขา93บนนะคะมีบางงวดที่มาทั้งบนทั้งล่างนะคะพ่อแม่พี่น้องคะจังใดก็พิจารณาเบิ่งตัวเลข2ตัวชุดเต็มของหนุ่มบางเกลือเรามีทั้งเบิด23คู่นะคะแต่ว่ามีตัวเน้นให้10คู่นะคะพ่อแม่พี่น้องคะพิจารณาเบิ่งนะคะพิจารณาเบิ่งดีๆชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้ค่ะก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้นะคะขอบบุญขอบคุณแนวทางตัวเลขจาก อาจารย์ของปู่อยู่โคราชนะคะแล้วก็ขอบบุญขอบคุณหนุ่มบางเกลือค่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทางตัวเลขเด็ดๆแบบนี้พี่น้องคะเขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆจากทางรายการนะคะพี่น้องคะสำคัญมากๆค่ะต้องขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องพร้อมนะคะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะจังใดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขสุขคนโชคโชคมันมาลำลำไปด้วยเฮงๆปังๆค่ะขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปน้ำกันสุขุสุขคนค่ะพี่น้องคะเอาคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากหนุ่มบางเกลือค่ะแล้วก็แนวทางของ อาจารย์ของปู่อยู่โคราชเด้อพี่น้องเด้อ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะ พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ